สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Anyarin Story เรื่องนี้ขอเล่าค่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังคงเป็น my first time experience ซึ่งทีมก็จะนำประสบการณ์ครั้งแรกของทีมมาเล่าให้กับทุกคนฟัง ครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ไปร่วมเล่นเกมอีเวนท์ที่จัดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก และแน่นอนว่าในประเทศไทยก็มีจัดด้วย เราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหม ก่อนที่จะไปฟังฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ของทีมด้วยนะ พร้อมที่จะฟังกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว มาฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่ทีมจะเล่าต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการเล่นเกม สาวกเกมอย่างเราในเมื่ออีเวนต์ระดับโลกมาจัดในประเทศไทยเราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมคะ มันคือ outdoor escape room อะไม่ต้องงงค่ะ Escape Room ที่ทุกคนเคยรู้จักกันหลักๆของเกม คือการที่เขาแบบเล่นเกมปริศนาให้เล่นกันเพื่อที่จะออกจากห้องให้ได้ แต่ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่ในห้องแล้วนะทุกคน เพราะมันคือ outdoor ซึ่งครั้งนี้เขาจัดอยู่บริเวณรอบๆเสาชิงช้าประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานครด้วย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาทำตามสัญญาที่บอกว่าเดี๋ยวทิมจะมารีวิว Alice in Wonderland ใน Bangkok นะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เขาจัดกันแบบหลายประเทศมาก ๆ เลย เป็น Escape Room อีกรูปแบบหนึ่งที่จัดแบบ outdoor ซึ่งเราจะต้องเล่นเกมเองทำทุกอย่างเองดำเนินการเองทุกอย่างหมดเลย ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่มันแบบแปลกใหม่แล้วเราก็อยากจะลองดูนะคะว่าเป็นยังไง
ซึ่งเขาก็จัดขึ้นเรื่อยๆว่าประเทศไทยอ่ะมันเพิ่งเข้ามาแค่ไม่กี่ครั้งเองที่มีความรู้สึกว่าการจัดในแต่ละประเทศอ่ะก็คงจะให้ feel ที่มันแตกต่างกันไป เราลองคิดสภาพดูแล้วกันว่าเราเดินในกรุงเทพอะตรงเสาชิงช้า กับเดินในต่างประเทศอะ feel มันต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวจะเล่า feel การเล่นในประเทศไทยให้ฟังนะว่าเป็นยังไง อันดับแรกเราสมัครเราต้องคอยเช็คอีเมลดีๆนะ อย่างน้อยก็คือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก่อนเริ่มงานนะคะเขาถึงจะส่งรายละเอียดทั้งหมดมาให้ว่าสถานที่จัดที่ไหนเริ่มเล่นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง มีรางวัลอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเขามีรางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยมด้วย ก็จะมีคนแต่งตัวมาเยอะแยะมากมายทับทิมก็แต่งเหมือนกันแต่งเป็นอลิสนะทุกคน
เราเจอทีมที่มาร่วมเล่นกันแล้วนะคะ หลายทีมเลย นี่เดี๋ยวเรากำลังจะขอถ่ายรูปรวมเป็นแบบเหล่าอลิส อลิส5คน
ตอนแรกเรากลัวแบบเฮ้ยฉันจะแต่งเยอะไปหรือเปล่า อยู่แบบริมถนนด้วยเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยไหนได้ มีคนแบบคอสเพย์จัดเต็มมาเลยนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นของเขาเราก็เปิดโทรศัพท์เขาก็จะมี map ขึ้นมาให้ มันก็เหมือนการไขปริศนาทั่วไปเนี่ยแหละ ก็เดินตามแผนที่ที่เขาบอกไปตามตอกซอกซอยอะไร คอยตอบคำถาม คอยเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ จริงๆอ่ะเขาไม่ได้กำหนดเวลานะ แต่มันก็อยู่ในระยะเวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเนี่ยแหละค่ะแล้วที่มาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยนะว่าเขาให้เริ่มเล่นสตาร์ทได้ 9 โมง โอเค ฉันจะไปถึงก่อนสัก 8 โมง แล้วก็ plan ไว้ว่าฉันไม่เล่นตอนเช้าแหละดีแล้ว จะได้ไม่ร้อนแดดจะได้ไม่จัด ผิดคาดค่ะทุกคน ไปถึงประมาณ 8 โมงครึ่งโอ้โห แดดเช้าบ้านเราก็ร้อนใช้ได้นะคะ บอกทุกคนก่อนนะว่าการเล่นเกมอันเนี้ยทุกอย่างมันจะอยู่ในมือถือของเราเท่านั้น และแน่นอนว่ามันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด อาจจะต้องมีทักษะภาษาอังกฤษนิดนึง ซึ่งพอมันเป็น Alice in Wonderland อะเราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Alice แน่ๆเลย มันก็มีส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง Alice ด้วย ก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคำถามที่เกี่ยวกับหมากรุกซะส่วนใหญ่ในทีมเราอะไม่มีใครที่เชี่ยวชาญการเล่นหมากรุกเลย ก็ต้องมีการ Google Translate หน่อยว่าเอ๊ะไอตัวนี้คืออะไรหมายถึงตัวไหนกันแน่ พอจบเกมอะเขาก็จะมี rank ว่าทีมของเราอะอยู่อันดับไหน ซึ่งทุกคนตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยเราติดอันดับ1ใน100แสดงว่าเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ที่ไหนได้ทุกคน เราเล่นเสร็จก็ก่อนเที่ยง อีช่วงเวลาหลังเที่ยงจนถึง5โมงเย็นน่ะมีอีกหลายทีมเข้ามาเลย กลายเป็นว่าหลุดอันดับไปแล้วจ้า ทีมของทีมได้รางวัลด้วยนะ ดีใจมากเลยค่ะได้รางวัลชื่อทีมยอดเยี่ยม เราตื่นเช้ามากเพื่อมาเตรียมตัว เราก็เลยด้วยความที่แบบอ่ะคิดชื่อทีมไม่ออก Early Morning แล้วกัน และของรางวัลคือเป็นส่วนลดการเล่นเกมครั้งต่อไป ใครสนใจอยากที่จะไปเล่นรอติดตามได้เลยทาง cluedupp game ว่าเขาจะมีจัดอีเวนต์ครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะคะ ข้อแนะนำสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นเกมแบบทีมนะ เตรียมไว้ให้ดี ยาอม ยาดม ยาหม่อง พัดลมอะไรต่างๆ ที่มันเป็นอุปกรณ์คลายร้อนได้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะ แล้วทีมก็สนุกรู้สึก enjoy กับมันมากเลย พูดได้เลยว่ารอการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปของ cluedupp Game นะคะ แอบบอกใบ้นิดนึงว่าน่าจะเป็นธีม Smurf แหละ เราคิดไว้แล้วแหละว่าเราจะแต่งตัวเป็น Smurf ยังไง และนี่ก็คือประสบการณ์การร่วมเล่นเกม Outdoor Escape Room ของทีมครั้งแรกค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองเล่นเกมแบบนี้กันนะว่าเป็นยังไง แล้วชอบแบบทีมหรือเปล่า หรือใครเคยเล่น Escape Room แบบที่เป็นห้องมาก่อน ก็มาบอกเล่ากันได้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย